สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า A.M. ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ แผนรักลวงใจเล่มที่หนึ่ง วันนี้ก็มาถึงตอนที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่ สี่สิบหก หนูคือเทวดาของน้า หนิงซี ผมกับคุณหวางผู้ผลิต และก็คุณเย่ผู้เขียนบท ล้วนแต่พึงพอใจในตัวคุณ แต่ว่าความจริงมันโหดร้าย การถ่ายละครไม่ได้ต้องการความพึงพอใจเท่านั้น สำคัญมากที่สุดคือเงินทุน บางครั้งเรื่องของบท พวกเราก็ไม่สามารถเลือกกันเองได้ สุดท้ายใครมีสิทธิ์ตัดสินใจก็คือคนลงทุนมากที่สุดไง หนิงซีหัวใจร่วงลงไปถึงตาตุ่ม เธอยังคงถูกเปลี่ยนตัวอยู่ดีใช่ไหม แล้วทำไมฉางลี่ยังบอกให้เธอไปถ่ายละครล่ะ เมื่อคืนท่านประธานหนิงมาหาผมจริง เขาคิดว่าคุณยังอ่อนประสบการณ์ ไม่ต้องการให้คุณ แต่ว่า กัวฉีเซิงหยุดพูด หนิงซีร้อนใจจนอยากมุดเข้าไปในโทรศัพท์แล้วกระชากตัวผู้กำกับออกมาเขย่าเขย่า พูดให้มันจบทีเดียวไม่ได้หรือไง แต่หนิงซีคุณยังโชคดีไม่น้อย มีผู้ลงทุนอีกท่านเห็นความสามารถของคุณ คิดว่าบทเมืองฉางเก้อต้องเป็นของคุณเท่านั้น ยังไงก็ตั้งใจทำงานแล้วกันนะ จริงเหรอคะ หัวใจที่ร่วงหล่นลงไปของหนิงซี เหมือนจะหยุดเต้นอีกครั้ง อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไป เธอรู้สึกเหมือนกับถูกผู้กำกับอำเล่น ผู้กำกับกัว คุณจงใจแกล้งฉันใช่ไหม โรคหัวใจฉันจะกำเริบอยู่แล้วนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า หนุ่มสาวสมัยนี้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้กันซะเลย คุณช่วยให้คำตอบที่แน่ชัดหน่อยสิคะ ตกลงแล้วฉันถูกเปลี่ยนตัวหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ผู้ลงทุนคนนั้นลงทุนถึงห้าสิบล้าน เท่ากับเอาของสกุลหนิงกับซิงฮุยมารวมกัน เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ขาดที่สุด ผู้ร่วมลงทุนในละครเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สกุลหนิงกับซิงฮุยหรือ อีกคนโผล่มาได้ยังไง หนิงซีรู้สึกแปลกใจ เป็นผู้ลงทุนรายใหม่ล่าสุด อีกหน่อยเธอก็รู้เองล่ะ กัวฉีเซิงพูดด้วยน้ำเสียงมีชีวิตชีวา อยู่ๆก็มีเงินลงทุนเพิ่มอีกห้าสิบล้าน ตอนนี้ก็รวมกันเป็นร้อยล้านพอดี แถมหนิงซีที่เขาพอใจยังไม่ต้องถูกคนที่ไม่มีความเข้าใจในเนื้องานมาเปลี่ยนตัวตามใจชอบ เขาจะไม่ดีใจได้ยังไง โอเคค่ะ ขอบคุณผู้กำกับกัวมาก เมื่อหนิงซีวางโทรศัพท์ ประตูก็ถูกผลักเข้ามาเสียงดังแอด เป็นซาลาเปาน้อยที่เพิ่งตื่นขึ้นมานั่นเอง หนิงซีกรี๊ดลั่นออกมาด้วยความดีใจ จากนั้นก็เข้าไปกอดซาลาเปาน้อยพร้อมกับจุ๊บเขาแรงๆหนึ่งครั้ง คนเก่ง หนูเป็นดาวนำโชคของฉันจริงๆ ทำให้ฉันพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจนได้ทุกครั้ง จอมปีศาจที่ยืนอยู่นอกประตู มองดูหนิงซีหอมลูกชายด้วยความอบอุ่น แล้วก็รู้สึกปวดใจ นี่มันเป็นผลงานของเขาชัดๆ แต่ก็ช่างเถอะเห็นได้เห็นรอยยิ้มงดงามของหญิงสาว อะไรก็ไม่สำคัญทั้งนั้น ลู่ถิงเซียวก้าวเท้าเข้าไปหา มีอะไร ทำไมดีใจขนาดนี้ หนิงซีกอดซาลาเปาน้อยที่เมื่อครู่โดนเธอทำให้ตกใจจนจะเป็นลม เมื่อกี้ผู้กำกับบอกกับฉันว่าฉันจะไม่ถูกเปลี่ยนตัวแล้ว ผู้ลงทุนรายใหญ่ในละครเรื่องนี้ เห็นความสามารถของฉัน จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ ลู่ถิงเซียวทำเป็นแสดงความยินดี หนิงซีเอามือลูบคางทำท่าทางคิด แต่ผู้กำกับไม่ได้บอกว่าผู้ลงทุนคนนั้นคือใครจะยังไงก็ตาม นับว่าเขาเป็นคนที่มีรสนิยมมากๆ สายตาแหลมคมสุดๆ แล้วก็ต้องหล่อสุดๆไปเลย ลู่ถิงเซียวอมยิ้ม เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว หนิงซีตอบด้วยท่าทีหนักแน่น แล้วก็พลันนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ถ้าเป็นแบบนี้ ต่อไปตอนกลางวันฉันคงไปถ่ายละคร บางครั้งอาจมีถ่ายถึงตอนกลางคืน งั้นเสี่ยวเป่าจะทำยังไง ลู่ถิงเซียวไม่ตอบ หันหน้าไปมองลูกชาย ซาลาเปาน้อยที่โดนหนิงซีทั้งกอดทั้งหอมอย่างรักใคร่ ตอนนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษ ขนาดได้ยินข่าวร้ายใบหน้าก็ยังดูมีความสุข จากนั้นก็วิ่งตึงๆกลับเข้าห้องตัวเอง หนิงซีคิดว่าเขาจะขังตัวเองไว้ในห้องอีก ขณะที่กำลังรู้สึกกังวลนั้น ปรากฏว่าเด็กน้อยวิ่งกลับมาอย่างรวดเร็ว ในมือถือกระดาษสำหรับเขียนอักษร บนกระดาษนั้นเขียนว่า Fighting สู้สู้ หนิงซีรู้สึกตื่นเต้น จนแทบจะร้องไห้ ขอบใจนะคนเก่งหนูเป็นเทวดาของฉันจริงๆ ลู่ถิงเซียวมองดูเด็กกับผู้ใหญ่ที่กอดกันตรงหน้า ด้วยสายตาอบอุ่นแบบไม่เคยมีมาก่อน ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ดอกกุหลาบละลานตาไปหมด วันนี้เปิดกล้องอย่างเป็นทางการ สถานที่ถ่ายทำคือ เมืองหญิงซื่อที่อยู่ชานเมือง ฉากแรกเป็นงานพระราชทานงานเลี้ยงต้อนรับทูตจากต่างเมือง โดยมีองค์ชายเจ็ด ฉู่เป่ยเฉิน พร้อมชายาเจ็ด ซ่างกวนอิ่งหลง กำลังโต้ตอบคำถามอันเผ็ดร้อนของทูตต่างแดนอย่างชิงไหวชิงพริบ ส่วนหนิงซี ที่แสดงเป็นสนมเต๋อเฟย ไม่มีบทอะไรทำเพียงนั่งอย่างยั่วยวนใจอยู่ข้างพระวรกายองค์ฮ่องเต้ เพื่อประดับบารมีเท่านั้น กระนั้นก็ตามในวันที่อากาศร้อนขนาดนี้ แค่ใส่ชุดโบราณหลายๆชั้นก็ร้อนเกินจะทนแล้ว ยิ่งการแต่งตัวของหนิงซียุ่งยากที่สุด ชุดที่ใส่หนาเท่านั้นยังไม่พอ เครื่องประดับบนศีรษะยังหนักตั้งหลายกิโล ในละครดูภายนอกจะดูไม่ออก แต่จริงๆด้านในชุดเปียกชื้นหมด พอผู้กำกับตะโกนสั่งคัท ผู้ช่วยสองคนของหนิงเซียวรั่วก็รีบกุลีกุจอเข้าไปหา คนหนึ่งช่วยพัดอีกคนหนึ่งส่งน้ำให้ บนโต๊ะก็มีคนเตรียมผ้าเย็นไว้ให้เรียบร้อย ข้างกายหนิงซีไม่มีใครสักคน แม้แต่น้ำก็ไม่มีดื่มสักอึก เธอยังต้องรอเข้าฉากต่อไป ดังนั้นจึงยังถอดชุดออกไม่ได้ ทำได้แค่คลายกระดุมเสื้อออกเท่านั้น ทุกๆคนต่างเข้าไปแสดงความชื่นชมหนิงเซียวรั่ว รวมทั้งผู้กำกับ แต่พอหันหลังกลับมาก็กลับไปที่จอมอนิเตอร์ เพื่อดูภาพการแสดงของหนิงซี แม้จะไม่มีบทพูด และได้เข้ากล้องแค่นิดหน่อย แต่แววตาของเธอก็ดูมี inner มาก มีเสน่ห์ยวนยั่วแสดงออกถึงอาการเบื่อหน่าย และโดดเดี่ยวเดียวดาย และยังมีความรู้สึกดูถูกเหยียดหยามมนุษย์อีกด้วย เพราะนางตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำลายเมืองนี้ด้วยตัวเอง ไม่เลว แบบนี้เขาก็วางใจได้แล้ว ในเวลานี้เองเด็กในกองถ่ายที่มีชื่อเสี่ยวหลี่ก็ส่งเสียงเรียกอย่างตื่นเต้น อาจารย์หนิง แฟนคุณมาหาครับ คำเรียกอาจารย์หนิงนี้ แน่นอนว่าเรียกหนิงเซียวลั่ว เห็นซูเหยียนเดินเข้ามาอย่างอารมณ์ดี พร้อมลูกน้องอีกสองคนเดินตามหลัง ยกกล่องใบใหญ่มาด้วยและกำลังนำไอศครีมแจกให้กับทุกๆคน ว้าว ไอศครีมฮาเกนดาส ขอบคุณคุณชายซูที่เลี้ยง อาจารย์หนิงนี่มีความสุขจังเลย วันแรกก็มีแฟนมาเยี่ยมแล้ว สวรรค์อย่าทำร้ายคนโสดแบบนี้สิ มีของกินแล้วยังไม่หยุดพูดอีกนะ พวกเธอเนี่ย หนิงเซียวรั่วพูดน้ำเสียงกระเง้ากระงอด จากนั้นก็หยิบไอศครีมกล่องหนึ่งไปยื่นตรงหน้าหนิงซี ศิษย์น้องหนิงกินด้วยกันสิ ขอบคุณ หนิงซีรับมาเพื่อเป็นมารยาท ผู้หญิงคนนี้ทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าคนอื่น โดยเฉพาะต่อหน้าซูเหยียนจะทำตัวเป็นนางฟ้า หล่อนไม่เหนื่อยแต่เป็นเธอที่ดูจนเหนื่อย ยังดีที่การแสดงเป็นงานถนัดของเธอเลยไม่ขัดข้องถ้าจะให้เธอช่วยกันแสดง เมื่อกลับถึงที่นั่ง หนิงเซียวรั่วก็มองซูเหยียนทำท่าเหมือนจะพูดแต่ไม่พูด แต่สุดท้ายก็บอกออกไปอย่างลังเลว่า พี่เหยียนฉันรู้สึกเป็นห่วงเซียวซีจังเลยค่ะ หืม เซียวซีทำไมหรือ ซูเหยียนรีบถาม เมื่อคืนเป็นงานเลี้ยงเปิดกล้องใช่ไหมล่ะคะ คุณพ่อฉันก็มาด้วย หลังจากนั้นก็เผชิญหน้ากับเซียวซี ไม่รู้ว่าเซียวซีพูดอะไรกับคุณพ่อ ทำให้ท่านโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยจะเปลี่ยนตัวเธอ เป็นแบบนี้ได้ยังไง ซูเหยียนขมวดคิ้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนที่ฉันไปถึงคุณพ่อก็โกรธจนหน้าเขียวแล้ว แล้วหลังจากนั้นล่ะ ดูเหมือนว่าหนิงซีไม่ได้ถูกปลดนี่ ซูเหยียนเหลือบตามองหนิงซีแวบหนึ่ง เห็นเพียงว่าหญิงสาวกำลังเหงื่อไหลไคลย้อย แต่ก็ยังอ่านบทอย่างตั้งอกตั้งใจ ใบหน้าน้อยๆภายใต้แสงอาทิตย์ถึงแม้จะจนตอกแต่ก็ยังส่งประกายเจิดจ้า หนิงเซียวรั่วทำเป็นพูดต่ออย่างลำบากใจ คุณพ่อโทรศัพท์หาทีมงานคืนนั้นเลย ทางนั้นก็ตกลงแล้วว่าจะเปลี่ยนคนให้ แต่นึกไม่ถึงเช้าวันต่อมา ก็มีก็มีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ให้เงินลงทุนละครเรื่องนี้ห้าสิบล้าน โดยมีเงื่อนไขเดียวคือบทรองนางเอกต้องเป็นของหนิงซีเท่านั้น ฉันเกรงว่า ซูเหยียนยิ่งฟังสีหน้าก็ยิ่งดูไม่ได้ สุดท้ายก็พูดด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า พี่รู้จักหนิงซีดี เธอไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นหรอก พี่เหยียน พี่จิตใจบริสุทธิ์เกินไป วงการบันเทิงเป็นสถานที่แบบไหน คนที่ก้าวเข้ามาในวงการมีใครบ้างไม่เปลี่ยนไป ตัวฉันโชคดีที่มีทั้งคุณพ่อและพี่คอยสนับสนุน แต่หนิงซีเธอมีเรื่องขัดแย้งกับครอบครัวรุนแรงขนาดนี้ ทั้งยังไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากพวกเรา ผู้หญิงหน้าตาดีที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร เข้ามาในวงการบันเทิงต้องเจออะไรบ้าง เพราะอย่าบอกว่าพี่ไม่รู้ หนิงซีมีคนมาหา ขนาดนั้นเอง อยู่ๆเสียงตะโกน ของพนักงานในกองถ่ายดังเข้ามาข้างในน้ำเสียงตื่นเต้นเป็นอย่างมาก วินาทีนั้นสายตาของทุกคนก็ต่างหันไปมองพร้อมๆกัน เนื่องจากดึงดูดสายตาของทุกคนเกินไป ดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงถูกขนเข้ามาด้านในอย่างไม่ขาดสาย จนมืดฟ้ามัวดินเต็มไปหมด ตอนที่ สี่สิบแปด แฟนเก่ามักอยากทำร้ายเสมอ กว่าทุกคนจะรู้ตัวข้างหน้าก็แดงเถือกไปด้วยทะเลดอกกุหลาบ หนิงซีหยิบการ์ดใบหนึ่งขึ้นมาดู รู้สึกโมโหจนจะเป็นลมบนการ์ดเขียนไว้ว่า อย่าลืมมารับฉันที่สนามบินล่ะ อ๋องปีศาจผู้โสมม คุณหนิง ช่วยเซ็นชื่อรับด้วยครับ จะให้เซ็นหาสวรรค์วิมานอะไร พวกคุณขนกลับไปเถอะ เอามากองไว้ที่นี่เกะกะ ทำให้คนอื่นทำงานลำบาก หนิงซีปฏิเสธอย่างนุ่มนวลที่สุด ไม่ได้ครับ เรารับปากลูกค้าไว้แล้ว ต้องเห็นคุณเซ็นชื่อก่อนถึงจะกลับไปได้ เด็กส่งดอกไม้พูดอย่างลำบากใจ เวลานั้นนั่นเอง เจ้าหน้าที่ที่จัดหาอุปกรณ์ก็รีบฉวยโอกาสนี้พูดขึ้นว่า หนิงซีรับไว้เถอะ รับไว้เถอะ เดี๋ยวฉากต่อไปมีซีนที่ต้องใช้ดอกกุหลาบด้วย คงต้องอาศัยเธอช่วยให้พวกเราไม่ต้องเปลืองแรงเตรียมของกันแล้ว ไหนๆเจ้าหน้าที่เตรียมอุปกรณ์ก็พูดขนาดนี้แล้ว หนิงซีก็ไม่อยากทำให้พวกเขาต้องลำบาก จึงทำได้เพียงนวดคลึงหัวคิ้วแล้วเซ็นแกรกๆลงไป ในตอนนี้คนรอบข้างต่างพูดคุยกระซิบกระซาบกันด้วยความอิจฉา สวรรค์ดอกกุหลาบเยอะแยะเลยโรแมนติกจัง ใครส่งมาให้เนี่ย ยังจะถามอีกเหรอ ก็ต้องเป็นคนที่กำลังตามจีบสิ ที่แท้เป็นคนสวยแล้วดีแบบนี้นี่เอง เพิ่งเปิดกล้องวันแรกก็มีคนส่งกุหลาบมาให้แถมยังเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้ววันนี้ ชุยไฉจิ้งผู้ช่วยของหนิงเซียวรั่วก็พูดขึ้นแบบไม่ใส่ใจมาประโยชน์หนึ่งว่า เห็นว่าเยอะขนาดนี้แท้ที่จริงก็จ่ายไปไม่เท่าไหร่หรอก เพิ่งพูดจบก็มีคนมาขอพบหนิงซีอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่ได้อลังการเหมือนครั้งก่อน เขาส่งกล่องเล็กๆใบหนึ่งมาให้ หนิงซีทำใจกล้าเปิดดู พบว่าภายในเป็นเพชรเม็ดใหญ่ส่งแสงวิบวับส่งมาพร้อมกระดาษแผ่นหนึ่ง บนกระดาษเขียนตัวอักษรไว้สี่คำ ไม่เจอกันนาน วาย เอส เมื่อจ้องดูอักษรลงท้ายสองตัวนั้นแล้ว หน้าตาหนิงซีก็ยิ่งไม่น่าดูขึ้นไปเรื่อยๆ โอ๊ย สองคนนี้ปรึกษากันมาก่อนแล้วหรือยังไงเนี่ย แค่ แค่จะขออยู่อย่างสงบสงบหน่อยก็ไม่ได้ แค่นี้มันยากนักหรือไงนะ เวลาครึ่งวันทั้งดอกไม้ทั้งเพชร คนทั้งกองถ่ายต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่ พระเจ้าเพชรเม็ดใหญ่ไปไหมเธอ แสงแยงตาฉันจนจะบอดอยู่แล้วเนี่ย คนที่ตามจีบหนิงซีนี่บ้ามากๆเลย คราวนี้ชุยไฉจิ้งถึงกับพูดไม่ออกได้แต่พึมพำคำเดียวอย่างไม่ค่อยยอมเชื่อออกมาประโยคหนึ่งว่า ใครจะไปรู้ว่าของจริงหรือของปลอม หนิงซีทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้สีหน้าหมดอาลัยตายอยาก อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด หลบยังไงก็ไม่พ้น เมื่อไม่มีทางเลือก หนิงซีเข้าไปหาผู้กำกับเพื่อขอโทษ ขอโทษนะคะผู้กำกับกั้วที่ทำให้กองถ่ายวุ่นวาย กัวฉีเซิงไม่สนใจหัวเราะหึหึโบกไม้โบกมือพลางกล่าวว่า ผู้หญิงที่สวยเพียบพร้อมก็ย่อมคู่ควรกับคู่ครองที่ดีจะเป็นไรเล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะว่าไปเราก็ได้ดอกไม้ของเธอเพิ่มเข้ามาในกองอีกต่างหากนะ ไม่ไกลกันนั้น หนิงเซียวรั่วที่ภายนอกใบหน้าดูสงบราบเรียบ แต่ภายในกลับเกลียดจนแทบจะกัดฟันจนแตกอยู่แล้ว จะไม่ให้อิจฉาริษยาได้ยังไง เดิมทีเป็นแค่ผู้หญิงบ้านนอกไก่กา มาบัดนี้กลับทำให้ผู้ชายหลงใหลคลั่งไคล้จนแทบบ้า ของที่หล่อนต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดกว่าจะได้มาครอบครอง แต่เธอกลับได้มาอย่างง่ายๆ หนิงซีอาศัยช่วงพักการแสดงรีบไปหามุมสงบๆเพื่อโทรศัพท์ ฮัลโหลที่รักได้รับของแล้วหรือยัง เสียงคนพูดอีกฝ่ายฟังดูสบายอกสบายใจ เจียงมู่เหย่ได้กับลุงนายนะสิ นายจงใจใช่ไหม ดูๆแล้วหนิงซีแทบจะพ่นไฟออกมาเลยทีเดียว จุจุ เธอเป็นคนแรกนะที่ได้รับดอกกุหลาบจากฉันแต่ไม่อยากได้ฉัน แต่กลับอยากได้ลุงของฉันแทน พูดแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า อย่าออกนอกเรื่อง ฉันตกลงจะเอายังไงกันแน่ ก็ไม่ยังไงแค่อยากทบทวนความจำให้เธอมารับฉันที่สนามบิน เธอรับปากฉันแล้วนะ นายยังกล้าให้ฉันไปรับที่สนามบินอีกเหรอ ไม่กลัวฉันจะเอามีดไปเฉาะหัวนายหรือไง หนิงซีพูดด้วยอารมณ์อยากฆ่าคน เธอจะคืนคำเหรอ ปลายสายพูดเสียงสลด เงื่อนไขเราตอนแรกที่ฉันจะไปรับนายก็คือเมื่อให้ฉันยืมเงินแปดล้าน แต่ตอนนี้ฉันไม่เคยต้องการแล้ว ฉันส่งข้อความไปบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันไม่สนยังไงยังไงเธอก็รับปากฉันแล้ว ถึงสุดท้ายจะไม่ได้ยืมจริงๆ แค่เธอเปิดปากพูดฉันก็ตกลงทันที แถมยังเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วย ทั้งหมดนี้คงไม่ใช่น้ำใจจอมปลอมใช่ไหม เธอเกลียดการเป็นหนี้น้ำใจคนอื่นไม่ใช่เหรอ แล้วน้ำใจครั้งนี้ไม่ถือเป็นน้ำใจหรอกเหรอ ตอนที่สี่สิบเก้า คุณชายน้อยผู้รักการคั้นน้ำผลไม้ หนิงซีกุมขมับเดินผ่านไปมา เรื่องที่นายส่งดอกไม้มาก่อกวนฉัน ฉันจะไม่พูดถึงก็แล้วกัน แต่นายก็รู้อยู่ว่าข่าวที่นายกำลังจะกลับประเทศเดือนหน้านั้นรั่วไหลออกไปแล้ว ถึงเวลานั้นทั้งแฟนคลับทั้งนักข่าวคงไปรอกันเต็มสนามบิน ให้ฉันไปรับนาย นายอยากเห็นฉันโดนลุมถึงหรือไง นายโดนฉันทิ้งแค่ครั้งเดียวถึงกับต้องตามจองเวรฉันขนาดนี้เลย ฉันน่ะเหรอ นี่ฉันกำลังให้โอกาสเธอได้มีชื่อเสียงนะ ดาราโนเนมตั้งมากมายอยากได้แบบนี้แต่ก็ไม่มีโอกาส ไม่ต้องการ ได้ เธอไม่มาใช่ไหม ฉันไม่มาฉันก็บอกคนทั้งโลกให้รู้ว่าเธอน่ะหักอกฉัน ยังไงนะ ฉันไม่กลัวขายหน้าอยู่แล้ว ฉันจะขอให้ทุกคนทวงความยุติธรรมให้ฉัน ปลายสายอีกด้านพูดอย่างหมูไม่กลัวน้ำร้อน นาย หนิงซีอกแทบระเบิด เรื่องงี่เง่าที่สุดในชีวิตนี้ก็คือการไปยั่วเจียงมู่เย่ จอมชั่วร้ายคนนี้ น้อยไปสิ คิดว่าฉันไม่มีปัญญารับมือนายเหรอ หนิงซีเชิดมุมปากหัวเราะแผ่วเบา ได้ฉันจะไปรับนาย ฉันไปก็ได้ ถึงตอนนั้นอย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกัน เจียงมู่เย่ถือว่ายังใช้ได้อยู่ เพียงแค่เพิ่งโดนทิ้งครั้งแรกอารมณ์เลยเสีย อยากหาเรื่อง ไว้ให้อาละวาดจนพอใจก็ดีขึ้นเอง คนที่ทำเธอปวดหัวมากที่สุดก็คือเจ้าคนบัดซบที่ส่งเพชรมาให้ ช่างเถอะช่างเถอะไม่สนใจแล้ว ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออกเสมอ หนิงซีมีคนมาหา เมื่อหนิงซีออกมาจากมุมนั้นก็ได้ยินเสียงเสี่ยวหลี่พนักงานกองถ่ายเรียกเสียงดัง จนเธอตกใจเตรียมก้าวเท้าเผ่น ใครมาอีกแล้วยังไม่หมดอีก คนในกองต่างก็คึกคื้นขึ้นมาอีกครั้ง อย่าบอกนะว่าครั้งนี้จะมีอะไรที่สุดโต่งยิ่งกว่าเดิม ในมุมหนึ่ง ชุยไฉจิ้งจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พวกเศรษฐีบ้านนอกทำเป็นแต่ผลาญเงิน รสนิยมโลสิ้นดี คุณเสี่ยวซีคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ผู้มาใหม่คราวนี้เป็นเด็กสาวท่าทางขี้กลัวคนหนึ่ง เมื่อเห็นสีหน้าเธอไม่ดี ก็คิดว่าตัวเองทำอะไรผิดไป ทำหน้าทำตาไม่สบายใจ เมื่อเผชิญหน้ากับเด็กสาวเช่นนี้ หนิงซีก็จะโกรธแค่ไหนก็ไม่แสดงออกมา ไม่มีอะไรเธอมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า ฉันมาส่งของค่ะ เด็กสาวพูดแล้วก็เปิดกล่องที่ดูเหมือนเป็นกล่องรักษาความเย็นออก ภายในมีไอสีเย็นสีขาวลอยออกมา จากนั้นจึงเห็นว่าภายในมีขวดสีแดงเหลืองเขียววางเรียงกันอยู่สามขวด นี่คือ หนิงซีเหยียดมุมปาก เธอคงดูละครย้อนยุคมากเกินไป ความรู้สึกแรกคือ คงไม่ใช่มีคนคิดวางยาพิษเธอหรอกนะ นี่คือน้ำผลไม้ที่คุณชายน้อยของเราคั้นเองกับมือค่ะ มีน้ำแตงโม น้ำส้ม แล้วก็ยังมีซุปถั่วเขียว เด็กสาวอธิบาย คุณชายน้อยของเธอคือใคร หนิงซีสงสัยพยายามนึกรายชื่อผู้ชายที่เคยอ่อยไว้ ว่ามีคุณชายน้อยที่ไหนที่ชอบคั้นน้ำผลไม้บ้าง เด็กสาวชี้ให้เธอดูกระดาษข้อความที่เขียนติดไว้บนขวด หนิงซีก้มลงอ่านเห็นเขียนภาษาอังกฤษคำหนึ่งว่า Fighting ด้านท้ายยังวาดรูปหัวใจไว้ด้วย หนิงซีพอจะนึกภาพตอนอีกฝ่ายเม้มปากพร้อมกับวาดหัวใจ ด้วยท่าทีเอียงอายออก เสี่ยวเป่านั่นเอง แววตาหนิงซีเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน อารมณ์ที่ขุ่นมัวก็กลับมาเป็นปกติในทันที ตอนนี้เธอคิดไว้ว่าทำไมต้องไปแคร์สายตาคนที่ไม่เคยแคร์เธอด้วย บนเส้นทางสายนี้ถ้ามัวแต่ไปสนใจสายตาคนอื่น เธอไม่ต้องเหนื่อยตายหรอกหรือ หลายปีก่อนก็เพราะว่ามัวแต่แคร์พวกไฮโซสังคมชั้นสูง คนมีชื่อเสียงต่างๆ แคร์ท่าทีของพ่อแม่แท้ๆ มากจนเกินไป แคร์ความคิดของซูเหยียนมากจนเกินไป จึงได้มีชีวิตน่าสมเพชลงเรื่อยๆ สูญเสียความเป็นตัวตนไปเรื่อยๆ เหตุผลแบบนี้เธอเข้าใจตั้งนานแล้ว เคยจิตใจว้าวุ่นจนทำให้เสียกระบวน เพียงเธอเป็นตัวของตัวเองไม่ทำผิดต่อใคร สักวันหนึ่ง เธอจะใช้ความสามารถพิสูจน์ตัวเองให้ได้ เธอจะต่อสู้เพื่อคนที่แคร์เธอเท่านั้น ตอนที่ห้าสิบ ซาลังเฮโย วางของไว้ตรงนี้แหละ ฝากขอบคุณคุณชายน้อยของพวกเธอด้วย หนิงซีพูดแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาส่งข้อความ คนในกองถ่ายดูเหมือนจะต่างคนต่างยุ่ง แต่ความจริงแล้วต่างก็แอบสังเกตดูหนิงซีอยู่ ต่างสงสัยใคร่รู้ว่าของที่ส่งมาให้อีกคืออะไรกันแน่ ปรากฏว่าเหมือนจะเป็นน้ำผลไม้สามขวด ครั้งแรกเป็นดอกกุหลาบ หนิงซีเห็นแล้วรีบทำท่ารับไม่ได้ ครั้งที่สองเป็นเพชร หนิงซีก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นดีใจอะไร แต่ครั้งนี้ใบหน้าหนิงซีกลับดูเปี่ยมไปด้วยความสุข แถมยังกำลังส่งข้อความอย่างอารมณ์ดีอีกด้วย คนในกองต่างพากันทอดถอนใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แท้สมัยนี้เงินก็ใช้กับผู้หญิงไม่ได้แล้ว ต้องใช้ใจถึงจะสำเร็จ ใช่ไม่ได้ยินที่เด็กสาวคนเมื่อกี้พูดเหรอ ว่าเป็นน้ำผลไม้ที่คนคนนั้นคั้นเองกับมือ หวานจังเลยนะ ฉันพนันได้เลยว่าคนที่ส่งน้ำผลไม้มาให้ ต้องเป็นคนที่ได้หัวใจคนสวยไปแน่นอน งั้นฉันพนันข้างคนมอบเพชร ทำไมไม่มีคนพนันข้างคนส่งดอกไม้ล่ะ เมื่อดื่มน้ำผลไม้กับซุปถั่วเขียวจนหมดแล้ว หนิงซีก็กลับมามีเรี่ยวแรงไปเข้าฉากเหมือนเดิม ในเวลาเดียวกันโทรศัพท์ของลู่ถิงเซียวที่หยุดงานอยู่บ้านเป็นเพื่อนลูกชายก็มีเสียงดังติ้ง ดังขึ้นมาทีหนึ่ง เป็นสัญญาณว่ามีข้อความใหม่เข้ามาจากหนิงซี ลู่ถิงเซียวเปิดดูแล้วก็ยิ้มที่มุมปากน้อยๆ คนเก่งขอบคุณสำหรับน้ำผลไม้กับซุปถั่วเขียวนะจ๊ะ อร่อยสุดๆไปเลย สลังเฮโย ลู่ถิงเซียวนั่งอ่านอยู่คนเดียวตั้งนานสองนาน กว่าจะกวักมือเรียกลูกชายที่นั่งนิ่งเหม่อมองไปนอกหน้าต่าง เสี่ยวเป่ามานี่เร็ว เสี่ยวเป่าไม่สนใจเขาเลยสักนิด ลู่ถิงเซียวถอนหายใจเบาๆ มีข้อความจากคุณน้าเสี่ยวซีของลูกส่งมา เสี่ยวเป่าพุ่งเข้ามาอย่างกับจรวด กระโดดเอาโทรศัพท์ ลู่ถิงเซียวชูโทรศัพท์ขึ้นสูง ให้ดูก็ได้เรียกพ่อสักคำหนึ่งก่อน เสี่ยวเป่าแสดงออกว่าต่อต้านไม่ให้ความร่วมมือ จนเห็นว่าลูกชายร้อนรนจนจะร้องไห้อยู่รอมร่อ ในที่สุดลู่ถิงเซียวก็ใจอ่อนยื่นมือถือให้เขา เห็นลูกชายกอดโทรศัพท์แล้วอ่านอย่างตั้งอกตั้งใจ ลู่ถิงเซียวก็รู้สึกวิตกกังวล คงเพราะในโลกใบนี้ไม่มีเรื่องอะไรยุ่งยากสำหรับเขา ดังนั้นพระเจ้าจึงได้ส่งเสี่ยวเป่าลงมาเพื่อเป็นบททดสอบ เสี่ยวเป่าเป็นเด็กที่ฉลาดมาก อายุหกเดือนก็เริ่มพูดได้แล้ว แม้จะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่หลังจากเกิดเรื่องในคราวนั้นเขาก็ไม่เคยพูดอีกเลย วัยเด็กของเสี่ยวเป่าเขาทำผิดพลาดไปมากมาย แต่เมื่อรอจนเขาอยากชดเชยให้ ก็กลับสายเกินไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ยินเขาเรียกคำว่าพ่ออีกครั้ง เสี่ยวเป่าจ้องมองโทรศัพท์อยู่นาน เหมือนมีตรงไหนไม่เข้าใจ จากนั้นก็เข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าพ่อ นิ้วสั้นๆน้อยๆชี้ไปที่ตัวอักษรสลังเฮโยคล้ายกับจะถามว่าความหมายว่าอะไร เป็นคำเสริมน้ำเสียงน่ะไม่มีความหมายอะไรพิเศษ ลู่ถิงเซียวตอบอย่างจริงจัง อุ๊บ โอปป้า ตัวเองไม่มีความรู้ก็อย่าสอนอะไรผิดๆให้เสี่ยวเป่าสิ สลังเฮโยเป็นภาษาเกาหลีหมายความว่าฉันรักคุณเข้าใจหรือยัง ลู่จิงลี่วิ่งปู๊ดเข้ามามือยังทำสัญลักษณ์รูปหัวใจด้วย เสี่ยวเป่าได้ยินแล้วก็ส่งสายตารังเกียจให้พ่อตัวเองทีหนึ่ง จากนั้นก็วิ่งตึงๆจากไปแล้วคั้นน้ำผลไม้ต่อ ลู่ถิงเซียวพูดได้สิบสองภาษา ถ้าหากหนิงซีเขียนเป็นตัวอักษรเกาหลี เขาก็ต้องอ่านออกอยู่แล้ว แต่เขียนแบบนี้มาเขาอ่านไม่เข้าใจ นายไม่ไปทำงานหรือไง ลู่ถิงเซียวมองลู่จิงลี่ด้วยแววตาเย็นชา เหมือนเจ้านายกำลังสั่งสอนลูกน้อง ลู่จิงลี่รีบย้ายเก้าอี้มานั่งตรงหน้าเขาด้วยใบหน้าตื่นเต้น บอส ผมมีเรื่องสำคัญมารายงานครับ ลู่ถิงเซียวขี้เกียจพูด ทำท่าเหมือนอย่าลีลา มีอะไรรีบๆพูด ลู่จิงลี่โบกไม้โบกมือทั้งสองข้างพลวัน ท่าทางตื่นเต้นสุดๆ พี่รู้ไหมว่าผมได้ยินข่าวอะไรมา วันนี้มีแฟนที่ชื่นชอบหนิงซีส่งของขวัญไปให้ที่กองถ่ายด้วย นั่นมันน้ำผลไม้กับซุปถั่วเขียวที่เสี่ยวเป่าเป็นคนส่งไปให้เอง ลู่ถิงเซียวใบหน้าเรียบเฉย ผมรู้แล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เสี่ยวเป่าของเราจะส่งไปให้ก็มีคนส่งไปให้ก่อนแล้ว แถมมีตั้งสองคน คนหนึ่งส่งดอกไม้ ดอกกุหลาบเต็มพื้นไปหมด ส่วนอีกคนส่งเพชรเม็ดใหญ่ไปให้ สีหน้าของลู่ถิงเซียวค่อยๆเย็นเฉียบลงไปเรื่อยๆ ช่างเป็นการคลายร้อนที่ดีทีเดียว แผนรักลวงใจในเล่มที่หนึ่งก็ถึงตอนที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบ ก็จบลงไปอีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ